สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนพยัญชนะไทยกันก่อนนะคะ พยัญชนะไทย 44 ตัว กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอนางมุนโท ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา สอฤๅษี สอเสือ หอหีบ รอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก ต่อไปนะคะ คุณครูจะทบทวนสระไทยให้นะคะ สระไทย สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอะ สระเออ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา รึ รือ ลึ รือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา ต่อไปนะคะ คุณครูจะทบทวน สระอะไรคะเด็กๆ สระอา เดี๋ยวเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ กอากา ขออาขา งอางา ชออาชา ตออาตา ทออาทา นออานา หออาหา ปออาปา มออามา ผออาผา ฝออาฝา ยออายา รออารา ลออาลา คำสุดท้ายนะคะ ฮออาฮา ต่อไปนะคะ สระอี เด็กๆพูดสิคะ สระอี ชอช้าง สระอี อ่านว่า ชออีชี ชอช้าง สระอี อ่านว่า ชออีชี ตอเต่าสระอีอ่านว่า ตออีตี อีกรอบนะคะ ตอเต่าสระอีอ่านว่า ตออีตี สอเสือ สระอี อ่านว่า สออีสี สอเสือสระอี อ่านว่า สออีสี รอเรือสระอีอ่านว่า รออีรี รอเรือสระอีอ่านว่า รออีรี ตัวนี้ ปอปาสระอีอ่านว่า ปออีปี อีกรอบนะคะ ปอปาสระอีอ่านว่า ปออีปี ตัวนี้ดอเด็ก สระอีดอเด็กสระอีอ่านว่าดออีดี ตัวนี้ฝอฝาสระอี ฝอฝาสระอี อ่านว่า ฝออีฝี ฝออีฝี ตัวนี้มอม้า สระอี มอม้าสระอี อ่านว่า มออีมี มอม้าสระอีอ่านว่า มออีมีออ่างสระอีอ่านว่า ออีอี อีกรอบนะคะ ออ่างสระอีอ่านว่า ออีอี มีใครจำ20ม้วนจำจงดีได้แล้วบ้างคะ บางคนจำได้บางคนจำยังไม่ได้ใช่ไหมคะวันนี้คุณครูจะมาทบทวนให้นะคะ20ม้วนจำจงดี ผู้ใหญ่ หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง 20 ม้วนจำจงดี เด็กๆอย่าลืมทบทวนที่คุณครูสอนไปทั้งหมดด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ